สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ กับช่องต้นข้าวแชร์ข่าววันนี้ พี่ข้าวจะพาไปหาสมุนไพรอีกแล้วค่ะ แต่วันนี้มาตัดยาง กรีดยาง นี่ลักษณะปะยางสวนที่ข้าว จะโค่นแล้ว เพราะว่าหน้าเละเทะแล้ว กรีดหลายหน้าแล้ว ขึ้นข้างบนแล้ว กรีดหน้าสูงแล้ว อายุยางสวนนี้35 ปี แต่คนใต้เขาทำแบบป่ารก แบบระบบนิเวศวิทยาจะช่วยในการทำให้สวนยางแกชุ่มชื้น แกไม่ทำเหมือนชาวบ้านเขา พวกชาวบ้านเขาว่าทำให้เตียนโล่งกลัวงู แต่แกไม่คิดเหมือนเขา แกบอกว่า งูก็ไปส่วนงู แกก็อยู่ส่วนแก นอกจากเราโชคร้ายจริงๆเราไปเหยียบมัน มันถึงจะกัดเรา แกว่าอย่างนี้ แกก็เลยทำสวนให้รก คนก็บอกว่าแกไม่เหมือนชาวบ้านขี้เกียจ แต่แกบอกว่าไม่ใช่ แกทำแบบ ภูมิปัญญาชาวบ้าน ปล่อยให้สวนรก สวนแกจะได้ชุ่มชื้น เพราะว่ามันอยู่ตีนเขา ไม่ได้อยู่ที่โล่ง แต่ส่วนมากเขาก็ทำโล่งเตียนแหละ แต่แกทำรกอยู่สวนเดียว ในหมู่บ้านนี้มีแกสวนแกรกอยู่สวนเดียว ว่าแกทำไม่เหมือนชาวบ้านเขา จากที่เคยว่าจะโค่น พี่สาวแกกรีดแกก็กรีดไปซะเละเทะ แกก็กะว่าจะโค่นหมด ทีนี้แกยังไม่โค่น แกก็เลยทำให้สวนรก ทีนี้น้ำยางมันจากเริ่มที่ไม่ย้อย มันก็ย้อย เพราะว่ามันมีป่าช่วยให้ชุ่มชื้นไง มันก็เลยย้อยมาอีก ตัดมาได้เพิ่มไปอีก5 ปีนี่ปีที่6แล้ว นี่เจอแล้วสมุนไพรพื้นบ้าน ซึ่งรักษาเกี่ยวกับช่องปาก รักษาโรคฟันผุ รักษาโรคแล้วก็ปิดแล้วก็เปิด แก้ปวดฟันได้ดี 100% เลยค่ะ ต้นข่อยค่ะ ซึ่งก็มีหลายๆช่องทำกันเนาะ เนี่ย ต้นนี้ใหญ่ประมาณ อุ้ย หลายปีแล้วต้นเนี้ย จะ 10 ปีกว่าแล้วมั้ง วันนี้พี่ข้าวก็จะมาเอาเปลือก ตอนนั้นเอายางทีนี้ วันนี้เอาเปลือกไปค่ะ จะไปทำยังไงนั้น มาติดตามชมกันเลยค่ะ เนี่ย ได้แล้ว เนี่ย เปลือกข่อยค่ะ สรรพคุณทางยา แก้โรคเลือดออกตามไรฟัน วิธีใช้เราก็เอามาตำตำตำให้ละเอียด แล้วก็ใส่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น เรามาแปรงฟัน จะทำให้หินปูนหลุดร่วง แล้วก็ฟันขาวสะอาดสดใส ไม่มีกลิ่นปาก เนี่ย สรรพคุณทางยาของต้นข่อยมีมากมายหลายอย่างค่ะ ซึ่งยางต้นข่อยก็รักษาแก้อาการปวดฟันได้ด้วย เนี่ย บรรเทาอาการฟันโยกฟันคลอนทำให้ฟันแน่น คงทนถาวรได้ด้วยค่ะทำให้ฟันขาวสะอาด ไม่มีกลิ่นปาก และทำให้หินปูนหลุดร่วงได้ค่ะ คนใต้เขา confirm เพราะว่าฟันเขาขาวสะอาด